ลงทุนมาก
เดี๋ยว
เล่นเป็นแบบไหนเป็นถ่ายแบบคลิปหรือว่าแบบไอ
คลิปเดี๋ยว ไม่ค่อยได้เอามาใช้งานเนี้ย
อืม
ไม่ติดแล้วเหรอ
แต่ติดแล้ว มันมองไม่เห็นแสงเลย
โอ้ สุดยอด จากนั้นก็
ยังไม่ได้แกะเลยนะตามช้อนหวานไป
รีเจนซี่
โนนี่คือ ฮอนนี่หนึ่ง สองพอ พอหวานหวานหน่อย หรือเราต้องทำแบบเป็นภาพเป็นภาพ ขายได้ไหม รสชาติ
ไม่ได้ไม่ได้
จริงไงโอ้แย่ว่ะ ไม่มันต้องเอาผงลงมาก่อน
อืม
ให้มีผงอยู่ใน ในกองฟืนอ่ะ
ใช้เรียบๆเห็นในแบบ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนมาเหมือนมา
เหนื่อย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใส่ได้เลยป่าวะ
โอ้ถึงผ่านอัดก้อนมาซะด้วย บ้านนี้ไม่ธรรมดา
จะติดสมัครใหม่เมื่อกี้เลย
เพิ่งใส่อินนะ
ไม่ถึงด้วยซ้ำไป
โอ้สวยเลย
ไม่มีเลนไกล นกนกนก ฉันซูมได้แค่นี้เอง นี่ชัดสุดแล้ว
อืม
พี่จอง
นี่ แช่ ไปกัน
<laughs> อะไรกันวะเนี่ยตั้งแคมป์เล่นเกมโอ้โหดู
มาหมดนะฮะ
ฮะสายแบบ ตั้งแคมป์เล่นเกมก็จะมีอยู่แค่นี้แหละ
เหมือนอารมณ์ตอนอยู่มัธยมต้น
เออ
ไปบ้านเพื่อนเล่นเกม เล่นเกมเพย์บ้านเพื่อน
นี่ ไปเลย
ม้านินมังกรเหรอ
เฮ้ย
ทำอาหารเนี่ยเหรอ
เฮ้ย ธรรมดาที่ไหนล่ะ โอ้โห
จริงๆอ่ะผมเอาพัดลมมาเป่าอ่ะอยู่เลย ไม่เหนื่อยด้วย
ต้องทีๆหน่อยออกกำลังกายบ้างแหม
ไม่เหนื่อย
และเราก็ทำการใช้ไอ้นี่เสียบเห็ด
บ้านไหนก็เลี้ยง บ้านไหนก็จัด
นี่
ชิ้นสำหรับเสียบย่างกินนะฮะ
ทำอะไรนะ
ทำ เสียบ
เสียบไม้
เสียบไม้เสียบไม้ย่างนะฮะเดี๋ยวจะหั่นเป็นชิ้นๆ
อ๋อ โอเค
ตีมาก
แน่นอนคุมโคลน
สวัสดีครับพี่นนท์พี่โยสวัสดีครับ
เหลือแต่เอาเต็นท์มากางซื้ออ่ะ
สายร้อยมาลัย
ไม่ได้ซื้อสักอย่าง
นะ
เพราะว่ามีทุกอย่าง
ผมขับรถมาผมมองอะไรไม่เห็น ยังไม่ถึงหรอกปีใหม่
แม่งพาไปนั่นไปนี่
ร้อยพวงมาลัย
มันเค็มอยู่กับตัวมันแล้ว
ขาโหลมีเสียขาโหล
เชด เอาไว้พันตัวใช่ไหม
ตัวเดียวพอแล้วไม่ต้องถึงขั้นหรอก
นี่ อะไรอยู่วะ เป็นไงฮะพ่อครัว
อร่อยไม่รู้อร่อยหรือหิวไม่รู้
โอ้ ฝีมือตัวเองนะ
อร่อยหรือหิว
เคลียร์ มันทำมาแล้วอ่ะ หมายถึงว่า ถ่ายวิดีโออ่ะ
อืม
ดีไหมดีไหม
เต้นต่อแล้วแหละหัวเหม็น
กล้องเนี้ย
มันก็ดีอ่ะ
ถ้าดีจะได้เปลี่ยน
มันก็ชัด
นึกถึงตอนที่อยู่บ้านถ้ำอ่ะพี่แล้วที่ย่างเตาอ่ะแล้วมีพี่กายป่ะที่เอามันเอามันไปยัดใส่ใต้ใต้ถ่าน ที่ชอบเอามันไปยัดใส่ใต้ถ่าน
ใช่
นี่แหละเขา
ก็ต้องแบบนั้นแหละ
โคตรอร่อยอ่ะแล้วยิ่งเป็นมันแบบ
ไม่งั้นมันไม่สุก
เป็นมันเทศอ่ะ
เฮ้ยมันม่วงเลยนะเนี่ย
แบบแล้วอยู่ดีๆมันก็ร้องแบบเฟดแบบมันมันจำมาจากเทปก็เลยร้องแบบนี้
เดี๋ยวกูเอาน้ำจิ้มมาจิ้มตรงนี้
นี่แบบหน้าเตาเลยหน้าเตาเลย ร้อนๆเลย
อันไหนน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
สุกแล้ว
มีถ้วยเล็กไหมกาย แต่เนี้ยเราทำอะไรดี
อ่าแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็ต้องมีเด็กในบ้านด้วยที่เราจะ represent เพื่อหนึ่งอ่ะแม่งจะกลายเป็นไอดอลของเด็กรุ่นต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีเด็กในบ้านอ๋อโอเค โอเค
อาจจะแบบเป็นการ เมิดกันทำงานร่วมกันก็ได้
แล้ว
เอาจริงดิ
ใช่ย้ายเป็นปีแล้วค่ะ
เย็ด เย็ดโดไปอยู่แบบพี่กาย
อยู่ที่เดียวกันคนละห้อง
แต่แต่ไม่ใช่อยู่ห้องพี่กายนะอยู่ที่
เอาล่ะ
กูไม่ยกให้หรอกห้องกูว่า
เดียวกัน
แต่ยก